สวัสดีเพื่อนๆกันอีกครั้งนะครับ วันนี้จะพามาดูขั้นตอนวิธีการ ลง พินโค้ดในบ่อปลาคาร์ฟนะครับ ว่าเราทำอะไรยังไงกันยังไงนะครับ พินโค้ดที่เราใช้ก็เป็นเอ่อ ก็เรียกว่ากันซึมนะครับของยี่ห้อยี่ห้อหนึ่งครับกระป๋องสีเหลืองๆนะฮะ ก็เพื่อนๆลองไปหากันดูนะครับ เราก็ได้ทำการลงไปเรียบร้อย แล้วก็ตอนนี้คือถือว่าเสร็จแล้วเดี๋ยวพาไปดูขั้นตอนนะครับ ตั้งแต่เริ่มต้นจนจบครับ ตามไปดูเลยครับ วันนี้เป็นบริษัทเราเองนะครับ อันดับแรกจะต้องทำความสะอาดพื้นผิวก่อนนะครับ ให้สะอาดเรียบร้อยเลย เก็บเศษปูนที่มีอยู่ทั้งหมดเนี่ยออกให้หมดเลย ไม่ให้ตกไม่ให้เหลือคงค้างไว้ในพื้นที่ที่เราจะทำการ coating นะครับ พื้นผิวทั้งหมดเลยนะครับ เก็บออกให้หมดครับ บริเวณนี้เป็นบริเวณที่เป็นบ่อ บ่อ sump นะครับ บ่อ sump หมายถึงว่า บ่อรวมน้ำทั้งหมดเนี่ยก็ จะต้องทาเหมือนกันนะครับ ตอนนี้ skimmer เนี่ยเปลี่ยนวิธีใหม่ฮะให้ล้นผ่านผนังมาเลยนะครับ แล้วก็มีมาทำท่อน้ำล้นตรงนี้ บริเวณนี้คือเป็นท่อน้ำเข้าพร้อมกับลูกลอยนะครับ บริเวณด้านล่างที่ทำมาเพิ่มเนี่ยเห็นไหมฮะ อ่าที่เป็นสะดือข้างเนี่ย ตัวนี้จะเป็นสะดือสแตนเลสนะครับ เพราะว่าเราเพิ่ม flow rate ของน้ำมากขึ้นนะครับ ตัวนี้ก็เป็น สะดือข้างเหมือนกัน แต่เป็นอยู่ระดับบนเพื่อจะเก็บ ความละเอียดของผิวน้ำอีกรอบหนึ่งนะครับ ส่วนตรงนู้นจะเป็นสะดือตรงกลาง ปัจจุบันเราใช้เป็นสี่นิ้วทั้งหมดนะครับ ตรงนี้จะเป็น บ่อ บำบัดต่างๆนะครับ ที่จะมีสะดือของเขาแต่ละบ่ออยู่แล้วนะครับ แม่ดิแม่
หืม
แม่
หืม หนูอยู่กับพ่อดีกว่า
ตอนนี้กำลังทำอะไรอยู่ ทำอะไรอยู่คะตอนนี้
ทาพินโค้ด
เพื่อ
เพื่อบล็อกปูนบล็อกปูน บล็อกปูนไม่ให้เข้าไปผสมกับน้ำเวลาเราเลี้ยงปลาคาร์ฟ เป็นขั้นตอนการทาพินโค้ดเสียงไม่ค่อยได้ยินนะเพราะไม่ได้ใช้ไมค์ โอเค เราทาหมดนี้ก็ ประมาณ ห้าสิบหกสิบตารางเมตร เราจะไล่ทาไปเรื่อยๆ ไปเพื่อนแม่หน่อยไปทุกคน
แล้วนี่ใครอะคะเนี่ย
ตัวนี้เป็นสภาพที่เรา ทำการลงพินโค้ดนะครับ ไปเรียบร้อยละ ลงไปทั้งบ่อเลยนะครับก็ โดยรวมก็ ลงสองรอบนะครับรอบแรกก็จะ คือเราลงเข้มทั้งสองรอบเลยครับรอบแรกก็เข้มรอบสองเราก็เข้มนะครับหมดไปค่อนข้างเยอะครับพินโค้ด ก็ตาม ตามเอ่อเขาเรียกอะไรนะไอตัวข้างกระป๋องอะบอกว่าใช้ได้กี่ตารางเมตรผมใช้ได้ไม่ถึงครึ่งหนึ่งของที่เขากำหนดมานะครับ สภาพก็ออกมาโดยรวมก็ประมาณนี้นะครับ โดยรวมแล้ว บ่อปลาคาร์ฟของเรานะครับที่ เราทำออกมาก็ เป็นที่น่าประทับใจนะครับตอนนี้หลังจากนี้ไปเราคงจะมีการเติมน้ำเข้าในระบบ บ่อกรองแล้วก็ระบบ บ่อเลี้ยงของเรานะครับแล้วก็ดูว่า ระบบน้ำเรา จะออกมาเนี่ย เป็นที่น่าประทับใจไหมครับ นี่จะเป็นอีก step สุดท้ายแล้วนะฮะที่เราจะก่อนที่เราจะลงปลานะครับ ดูนะครับก่อนที่เราจะลงปลานะครับก่อนที่เราจะลงปลาจริง ก็ได้มีการทาพินโค้ดไปนะครับ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็คงจะจบไว้เพียงเท่านี้นะครับคลิปถัดไปก็จะเป็นการติดตั้งระบบน้ำนะครับเดินน้ำแล้วก็เป็นการติดตั้งระบบ กรองนะครับแล้วก็มารอชมอีกทีนะครับเร็วๆนี้ไว้เจอกันใหม่สวัสดีครับ